มีเรื่องจริงของชายผู้หนึ่งนะคะ ชื่อตาเคลิ้ม เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจพุทธศาสนิกชนได้เป็นอย่างดี ก็วันนี้ก็จะขอนำมาเล่าในวันนี้ค่ะ กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ
อืมขอเจริญพร
ค่ะท่าน หลวงพ่อคะ เรื่องตาเคลิ้มอ่ะนะคะ ที่บอกว่า น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจพุทธศาสนิกชนได้ดี เพราะว่าเขาได้ไปเห็นอะไร ที่คนบางคนไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ ถามว่าในที่สุดตาเคลิ้มเนี่ยเมื่อไปทัวร์นรกได้จริงๆแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อกลับขึ้นมาตาเคลิ้มเนี่ยเขาตั้งใจเขาสัญญาไว้ว่าเขาจะสร้างโบสถ์ไม่ทราบว่าพอกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์แล้วเนี่ยเขาได้สร้างโบสถ์ตามที่ให้สัจจะไว้หรือเปล่าคะ
ขอเจริญพร คุณโยมดวงตามาถามดีแล้ว ก็จะมาเท้าความหลังก่อน ตะเคลิ้ม จะสร้างวัด สร้างวัดรวบรัดให้สั้น ให้ลูกชายไปติดต่อที่โน่นที่นี่มีแต่เขาสร้างไว้แล้ว แล้วก็มีพระอยู่องค์หนึ่ง มารับเงินตะเคลิ้มไป ก็เป็นจำนวนห้าแสน เอาไปวางประจำจะซื้อที่หายไปเลย
พระเหรอคะ
พระหลอกแม่
อืม
แล้วในกรุงเทพนี่นะจะจะออกชื่อเลย ไม่ออกชื่อบอกจะไปสร้างวัดให้ แล้วก็หายไปเอาเดี๋ยวมาองค์เนี้ย เอาไปให้ไปห้าแสน
อืม
ก็หายเงียบไปอีก เออเราจะไปสร้างวัดยังไง ในสุดก็ฝัน ฝันว่ามีหลวงพ่อองค์หนึ่งชื่อจรัญ อยู่สิงห์บุรี แล้วก็ให้ลูกมาสืบสาวราวเรื่องดูบอกองค์นี้จะช่วยได้ จะช่วยสร้างวัดได้บ้างก็ไม่รู้ เลยก็ลูกก็มา มาสิงห์บุรีก็สืบทราบมาเรื่อยๆมีพระชื่อจรัญไหม เลยก็ไปเจออาตมาที่วัดแจ้งพรหมนคร จังหวัดสิงห์บุรี ลูกก็มารายงานให้ทราบบอกว่าในเรื่องราวเป็นอย่างนี้ไม่รู้จักกันเลย เลยก็บอกว่าเอาละหลวงพ่อครับ ถ้าอย่างไงนิมนต์ไปบ้านหน่อย พ่อจะคุยด้วย พูดอย่างนั้นบอกตกลง แต่ผลท้ายก็นัดไป ตอนนั้นถนนเอเชียถนนอะไรไม่มี
ค่ะ
ก็รถไปจอดฝั่งโน้น จอด ตะวันตกนี่ที่วิ่งเข้าอ่างทอง ไปถนนชลประทาน
เรานั่งเรือ
เลยก็สี่โมงแล้วนะ บอกเอ๊ะจะไปฉันเพลทานแล้วเนี่ย รถแท็กซี่
อืม
เราก็ขึ้นรถไปกับเขาเราก็หลับไปเลยนะ รถเสียมั่งอะไรมั่งกุกกักไปถึงบางขุนศรีต้องลงเรือไปอีก ลงเรือไปบ้านนี้ ออกจากวัดพวันสี่โมงไม่น่าเชื่อฉันเพลทัน
อ๋อ
ฉันเพลทันไม่รู้ไปยังไงฮะ แล้วก็ไปคุยก็โยมเคลิม ก็เล่าให้ฟัง บอกอาตมารับไม่ได้แล้วที่จะสร้างวัดเนี่ยเดี๋ยวเอางี้ไหม วัดกำวันกำลังสร้างโบสถ์
อืม
เอาไหมไม่เอา แล้วก็ตรงบ้านเก่าเนี่ยเขาจะสร้างวัด คือวัดศรีพรหมประสิทธิ์ มีที่ดินแล้วยังมีแล้ว เขาจะสร้างกุฏิสร้างโบสถ์ไม่เอา ต้องซื้อที่ดินท่านช่วยหน่อยได้ไหม ผมให้ร้อยล้าน ให้ท่านไปหาที่ดินเอ๊ะ เราทำไม่ได้ แต่เรากำลังติดขัดอยู่อย่างนี้เราจะไปซื้อที่ดินไหนสร้างวัดทั้งวัด ก็คงไม่ได้ แล้วก็ตะเคลิ้มก็รับปากเข้ามารวบสรุปใจความ อาตมาไปเที่ยวหนึ่ง ก็รับปากแกไม่ได้ รับปากไม่ได้แกก็ไปเที่ยวหา แกไม่ยอมเข้าหุ้นเข้าส่วนอาตมาก็บอกนิยมร้อยล้านเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลดีกว่า แล้วก็สร้างวัดไปไปผสมกับเขาวัดละแสนสองแสนจะได้เยอะนะ ไม่ยอม ไม่ยอมในเวลาการต่อมาศพก็ตั้งบนบ้านนะ ไม่ช้าไฟไหม้บ้านตะเคลิ้มหมดเลยนะ
แปลว่าตาเคลิ้มตายเหรอคะในที่สุด
ตา อ่าตายตายแล้วไฟไหม้บ้าน
อ๋อตาย แล้วก็ไฟไหม้บ้าน
ไฟไหม้บ้านเลย ไหม้บ้านหมดเลยเนี่ยอาตมาเนี่ยเสียดายเหลือเกินอยากจะได้เรือลำนั้นมาลูกเขาให้แล้วเราก็เผลอไปเลยเขาขายไปซะ
อืม
เลยบ้านช่องมันมี เลยวาดก็ต้องจำเป็นไปสร้างโบสถ์ ไปสร้างโบสถ์ก็ไปเข้าหุ้นตามที่จะมากล่าวแต่กว่าจะไปถึงขนาดนั้นสมบัติก็หมดแล้วลูกมันไปผลาญหมด ลูกก็ไปแจกกันหมดเลยดังที่กล่าวแล้ว นี่สรุปใจความเพียงเท่านี้
แล้วเวลาเราทำบุญเนี่ยนะคะหลวงพ่อคะ เรา เราใส่บาตรด้วยอะไรคะคือ คืออย่างสมมติว่าเราใส่บาตรด้วยอะไรไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งนั้นอันนี้จริงหรือเปล่าคะหลวงพ่อ